ก็อย่าไปเสพเยอะ
<laughs>
<laughs> การที่เราเปิดรับเยอะเนี่ยมันทุกข์อยู่แล้วนะเพราะว่าถามว่าข่าวดีหรือข่าวร้ายมากกว่ากัน
เออ ครับ
แล้วเราก็ฝังหัวแต่สิ่งไม่ดีเนี่ยมันก็จะมีแต่ทุกข์
อ่า
งั้นการสำรวมการที่ปิดกั้นอย่าไปบางทีไม่จำเป็นต้องเสพ
ครับ
ก็อย่าไปเสพนะงั้นการสำรวมอินทรีย์เนี่ย
ครับ
มีสติที่อยู่กับเนื้อกับตัวอยู่กับการการเจริญเมตตาเนี่ยแล้วก็ปิดตอนที่เราเนี่ยมาเจริญปฏิบัติธรรมเนี่ยเรามีความสุขไหมเพราะเรามาเสพแต่อารมณ์ที่ดีๆชีวิตเนี่ยมันก็อยู่ที่เราเลือกเสพนะงั้นถ้าเกิดเราอยากจะไม่ทุกข์ก็อย่าไปเสพในสิ่งที่มันเป็นพิษ
ครับ ครับ
อันนั้นเป็นยาพิษมากกว่านะเรายิ่งเสพแล้วมันก็ยิ่งฝังใจแล้วมันก็ตอกย้ำแล้วก็มันก็เป็นความไม่พอใจอ่ะพอเราไปเจอเรื่องไม่ดีที่เราไปรับอารมณ์ไม่ดีเข้ามา
ครับ ครับ
งั้นอันแรกเนี่ยปิดเลยนะ
ครับ
เสพให้ได้ เท่าที่จำเป็นจริงๆงั้นอย่าไปเสพมาก
<laughs>
<laughs> เราเราเรารู้แล้วผลเสียมากกว่าสู้เรามาเสพกุศลสิ่งที่เป็นดีที่เราเนี่ยอยู่กับตัวอยู่กับโลกเนี่ยโลกเขาก็เอาแค่พอรู้ว่าตอนนี้มันมีเหตุการณ์อะไรรวมๆนะไม่จำเป็นจะต้องไปรู้ลึกรู้อะไรมากเราไม่ได้มีหน้าที่ในการที่จะไปแก้ปัญหาแล้วถ้าเกิดอยากจะมีความสุขเนี่ยต้องมาเสพอารมณ์ทางธรรมนะอารมณ์ที่เป็นอารมณ์หายใจมาเสพอารมณ์กรรมฐานเนี่ยอันเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
ทางเดียวเลยนะไม่งั้นไม่มีทาง
ครับ ครับ
เราไม่มีปัญญาเราไม่มีทางที่จะไปรับอารมณ์แล้วเราจะไม่สะเทือนเราจะไม่ทุกข์ร้อนเนี่ยไม่มีทางบางทีเราหวาดระแวงบางทีเรากลัวตอนโควิดเห็นไหมมีคนเป็นโรคประสาทมากกว่าคนเป็นโรคโควิดอีกก็คือเป็นโรคหวาดระแวงจนเขาเรียกว่ากลัวกลัวจนกระทั่งก็เรียกว่ากลัวจนเพราะว่าเราเนี่ยไปเสพข่าวมากเกินไปนะงั้นก็ต้อง ต้องเสพให้น้อยลงนะ
ครับแล้วครับ
เพราะว่าเราเราจะโยนิโสยังไงเนี่ยมันโยไม่ทันหรอกตอนนั้นเราไม่ได้เก่งพอขนาดนั้นนะ
ครับ
คนที่ทำฌานสมาบัติคนที่มีสมาธิดีๆไปเสพข่าวเยอะๆฌานก็เสื่อมอีกเหมือนกัน
ครับ
นะ
ที่ฤาษีเหาะไปแล้วก็
ก็ร่วงลงมาเพราะว่าไปเสพกามฤาษีก็เหาะไม่ได้เนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะ
ร่วงลงมาได้เหมือนกัน ครับ
งั้นให้เรารู้เลยโทษภัยของการเสพมากเกินไปแล้วก็เรากั้นไม่ได้หรอก
ครับ
กั้นที่ดีก็คือสำรวมตาหูจมูกและลิ้นกายใจของเราเนี่ยอันนี้คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าถ้าอยากจะสงบ